ทุกทุกครั้งในหัวข้อของการทำนายดวง แต่ครั้งนี้เกี่ยวเรื่องปีนักษัตรซึ่งไม่เคยทำ แล้วเป็นการทำนายดวงแบบเขาเรียกว่าไม่เหมือนใคร คำว่าไม่เหมือนใครในที่นี้ก็คือเป็นการทำนายดวงโดยแบบ บอกถึงตัวสำคัญของปีนักษัตร ของคนที่เชื่อเรื่องปีนักษัตรปีนักษัตรเนี่ยผมทำนายไม่เหมือนคนอื่นคือไม่ได้พูดแบบ โดยทั่วไปหรือองค์รวมแต่ผมพูดถึงคุณผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ จะอยู่ในนักษัตรไหนผมกำลังทำนายให้อยู่ แล้วที่สำคัญผมดึงมาแค่ตัวเดียว คำว่าดึงมาตัวเดียวคือดึงมาว่าไอ้คือตัวสำคัญในชีวิตเรา ให้เราเป็นคนอย่างเงี้ย ละกาเริ่ม เรากำลังจะเดินดึงความเด่น ที่มันคือ ก้นบึ้ง ของชีวิต แต่ละปีนักษัตรเนี่ยมันมีก้นบึ้งของมัน ที่เป็นตัวผ่านชีวิตเราไปสู่ ก้าวต่อไป ในเรื่องชีวิตการงานความรักครอบครัวทุกอย่างแล้วแต่ว่าอะไรคือส่วนสำคัญในชีวิตของคนเกิดปีต่างๆปีนักษัตรเนาะ เรามาดูปีละกาเดี๋ยวหลับตาใช้พลังโพเพทัส ปีละกาเนี่ยนะ เป็นคนที่ คิดมาก จนคนเขาว่าเราเป็นคนคิดมาก ปวดหัวบ่อย แล้วก็ให้ความสำคัญ ในเรื่องของความคิด อ่าเขาเรียกว่าความคิดเป็นคนที่มีความคิด ที่ใช้ความคิดคือความสำคัญในชีวิตคือเป็นคนเขาเรียกว่าใช้ความคิด คือใช้ปัญญา เขาเรียกว่าเป็นคนชอบใช้ความคิดคิดมากไปคิดน้อยไปไม่รู้จักคิดอ่าอะไรเงี้ยมันเกี่ยวเรื่องสมองฉะนั้นคนที่เกิดปีละกาจะเป็นคนที่ มีความเครียดในตัวเองสูงนี่คือตัวที่มันเป็นบ่งบ่มบ่มชีวิตของเราให้เราแบบเกิดมาเป็นคนต้อง เจอแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นคนชอบ เส้นผมมีปัญหาหรือมีความชอบอะไรที่เกี่ยวกับผมอย่างเดียว เป็นห่วงผมเป็นห่วงเส้นผม มีปัญหาเรื่องผม นี่ยกตัวอย่างเนาะแต่ให้ความสำคัญ กับความคิด เป็นคนชอบเรื่องความคิดความหมายความว่าความความคิดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบางครั้งมันพูดถึงเป็นคนชอบใช้ปัญญา เป็นคนชอบเรื่องที่แบบเกี่ยวกับเรื่องพวกอ่าสมมติพุทธศาสนานะชอบธรรมะ ชอบเรื่องปรัชญาชีวิต อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายเนาะ แล้วเป็นคนที่แบบชอบผมก็ชอบมีปัญหาเรื่องผมก็มีอะไรเงี้ยหรือเป็นคนชอบเปลี่ยนทรงผมบ่อยๆนี่คือยกตัวอย่างแต่อย่าลืมว่าเป็นคนเก็บความเครียดและความคิดมากไว้กับตัวเอง ทุกเรื่อง กลับมาคิดทั้งๆที่เขานอนหลับสบายเรายังคิดอยู่เลย ปวดหัวเรื่องครอบครัวสามีลูกแต่ เขาไม่ได้มานั่งปวดหัวเราแหละ นะสำคัญที่สุดนะ เป็นคนรักสวยรักงามมีเอกลักษณ์ แบบฉบับในการแต่งตัวของตัวเองค่อนข้างคลาสสิก เรียบหรู หรือ อลังการมีแค่สองอย่าง เป็นคนแล้วแต่ว่ากลุ่มไหนเนาะ ตัวที่มันหล่อหลอมคนเกิดปีฉลู เขาบอกว่าปาก ปากเป็นได้สองอย่างนะ ปากทำคุณ คุณประโยชน์ ปากทำคุณคุณประโยชน์ หากินกับปากปากนี่คือสามารถเสกเนรมิตรายได้หลายครั้ง แต่ปากก็ทำให้เราเสียได้ ฉะนั้นความหมายก็คือมีจุดอ่อนอยู่ที่ปาก และมีจุดแข็งอยู่ที่ปาก ฉะนั้นมันจะเป็นคนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่มี ไหวพริบเรื่องปากการใช้คำพูด อีกกลุ่มหนึ่ง กล้าได้กล้าเสียพูดชนลุย แล้วก็วิจารณ์ได้ criticize critics ได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดสามารถเรียบเรียงคำพูดตัวเองได้ คนที่เกิดปีฉลู ฉะนั้นตัวที่หล่อหลอมชีวิตคนปีฉลูคือ ความกดดัน จำไว้เลย คนที่กดดันเราคือครอบครัวเราเองไม่พ่อแม่ก็ต้อง สามีภรรยา หรือลูกเขาเรียกว่าคนในครอบครัวกดดันชีวิตเรา เรารู้สึกเขาไม่มานั่งรู้สึกหรอกเราอะรู้สึกมีตัวที่เป็นตัวบ่มชีวิตตัวเองก็คือ เชื่อเปล่าว่าเป็นคนอะไรรู้ป่ะ มีปัญหาเรื่องปากเหมือนกันคือ กินก็กินจริงจัง เลิกกินก็เลิกกินจริงจัง เข้าใจความหมายไหมไม่มีความพอดี ไม่มีความพอดีเลย ฉะนั้นมันจะไปส่งผลเรื่องของความอ้วนหรือสุขภาพ หรือ โรคประจำตัว บทจะแบบอด จะเอาละฉันจะเอาจริงเอาจัง ก็เรื่องปากนี่แหละเรื่องกินฉะนั้นก็กินกินแบบจริงจังกับกินแบบไม่จริงจัง ปีมะเส็งเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อน เพื่อนสำคัญมากกว่าครอบครัว คนอื่นสำคัญมากกว่าครอบครัว หรือ สังคมสำคัญมากกว่าครอบครัว นี่คือตัวที่เป็นตัวเขา เขาจะเป็นคนมีความ socialized เป็นคนที่แบบชอบออกนอกบ้านนะ เป็นคนที่ชอบเจอคนเยอะๆอ่ะ นี่เขาเรียกว่าตัวบ่มชีวิตเขา ฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักของคนในสังคมไหนก็ได้ แต่เป็นคนจะไม่ชอบอยู่บ้าน ขี้เบื่อ ฉะนั้นจะไม่เห็นเขาอยู่บ้านเท่าไหร่หรอก เขาจะมีเรื่องไปนั่งคุยกับคนนู้น ไปนั่งกินเหล้ากับคนนั้น ไปสังสรรค์กับสิ่งนั้น ไปประชุมที่นั่น คือเรื่องในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องรองที่สุด เป็นคน socialized ฉะนั้นคนที่เกิดปีมะเสงเป็นคน ถ้าเรื่องคนอื่นสำคัญจะมาก่อน ครอบครัวทีหลัง เข้าใจความหมายเนาะ ฉะนั้นคนเกิดปีมะเสงไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่มันเสียถือเป็นคนชอบอยู่กับคนเยอะๆ แล้วชีวิตก็อยู่กับคนเยอะๆ เช่นอยู่ในตลาด อยู่ในกลุ่มคน อยู่ในชุมชนแออัด อยู่ในตึกคนเยอะๆ แล้วมีคนรู้จักแล้วทำมาหากินกับคนเยอะๆ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเขาจะต้องไปอยู่ตรงแถวชุมชนน่ะ หมู่บ้านชุมชน ตลาด โรงเรียน อะไรที่มีคนเยอะๆอ่ะ เพราะว่าเขา socialized เป็นคนต้องเจอคนเยอะๆ เพราะเขาเป็นคนเบื่อบ้าน เบื่อครอบครัว เบื่อเมีย เบื่อลูก พื้นฐาน ฉะนั้นจะเห็นเขาเนี่ย เดี๋ยวแวะเวียนไปตามบ้านเพื่อน อาจจะไปนั่งกินเหล้าไปนั่งคุย หรือไปสังสรรค์ หรือไปประชุมอะไรที่ผมบอก หรือไปทำงานก็ได้ แต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้เบื่อ มีมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นตรงเรื่องของการการเติบโต คนเกิดปีมะเสงเห็นอย่างนี้นะ ถ้าไปทำงานช่วยเหลือสังคมเนี่ย จะดีเนาะ เช่นไปทำอะไรที่เกี่ยวสังคมช่วยเหลือสังคม เช่นมูลนิธิ ร่วมกตัญญู กู้ชีพ รปภ หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่แบบเข้าไปบริหารบริษัท บริหารโรงงาน บริหารลูกน้องเยอะๆ หรือว่าทำอยู่ในนั้นน่ะ เพราะเขาจะเป็นคนที่กลมกลืนที่สุด แต่นั่นคือตัวบ่มชีวิตเขา เขาจะเป็นคนต้อง เขาเรียกว่า อยู่นิ่งๆไม่ได้ มือไม้ เท้าปากต้องคุยต้องทำ จะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ แต่ผมพูดเรื่องอื่นมากไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องดูส่วนตัว